สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเนาะ นักล่าเจียงฮายครับ วันนี้ปามาโละใส่หนูครับ หัวปี๋เลย ครั้งแรกเลยครับ บ่ฮู้ว่าจะมีฮอยก่อเนาะ <coughs> เข้าดอก็ดูดแล้ว แล้วเข้าปี๋ดูด ยังบ่แล้วแต๊ครับ เดี๋ยวผมมาโละใส่ผ่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้วันเนี้ยมาป่ามันครับ ป่ามัน แล้วก็ตังข้าง ตังลุ่มเพศ แต่จะเป๋นนั่น เป๋นนาครับ ตังลุ่ม ลายป่ามันนี่นะ จะเป๋นนา เดี๋ยวผมว่าผมจะโละผ่อในป่ามันนี่ก่อน ถ้ามันมีขุยมีฮอยก็น่าจะใส่ตะมูก๋างต้งครับ ก๋างนาเนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นตวยกั๋นครับ ว่าจะได้ใส่ก่อเนาะ ไป ไปครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากเดินเซาะมาเรื่อยๆ สองตี้สามตี้บ่มีครับ ปี๋นี้เขียมขนาดนัก มาปะนี่ ฮอยมนๆ ครับ กัดหญ้าอยู่หน้าฮูนี่ แต่ขี้ขุยนี่เหมือนขี้ขุยหนูน้อยนะครับ เลือกบ่ได้นะท่านผู้ชม ผมเสี้ยงตี้ไปเซาะละ มีตี้ใส่ครับ มันยังบ่ค่อนเด้อผมว่านะ แล้วน้ำในนาก็มีตวย ผมมาปะเนี่ย ผมจะใส่เนี่ย ลองผ่อครับ จะเป๋นหนูน้อยหนูใหญ่ ยังบ่ฮู้เตื้อ แต่ผมว่าน่าจะมีตั๋วนะ จะอี้นะ มันจะเข้ากับก่อนเนาะ ผมมันกับแต่ผมเอามา 10 วันนี้กับเก่าปี๋แล้วครับ เหลือแค่ 10 กว่าหลังนะ เอาเหยื่อเก่านะ เหยื่อเก่าปี๋แล้วหมดทุกอย่างอะ เนี่ย เหยื่อเนี่ย ลองผ่อครับ จะใส่เนี่ยหลังแรก เดี๋ยวผมใส่กำเนาะ <coughs> หลังตี้สองท่านผู้ชม ขุยนี่ ขี้ขุยอี้ถ้าหน้าแล้งนี่ บ่ใส่แล้วครับนี่นะ หนูต๊องขาวจะอี้นะ แต่บ่แน่เนาะ เพราะว่านั้นเข้ามันยังบ่ตันได้ดูดนะครับนี่ แต่พร้อมแล้วนะ เข้ามันนี่ ลองผ่อครับ ครั้งแรกของปี๋ บ่ฮู้หนูน้อยหนูใหญ่กับหัวนี่ ลุ้นๆ จะมีตั๋วก่อมกำ <coughs> ไป ไปครับ ใส่หลังต่อไป หลังตี้สองครับนี่ ครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้พอมันกัดกิ๋นนั้นเข้าเนี่ย กัดกิ๋นเข้าใหม่ๆ นะครับ นี่กัดกิ๋นแต่คืนแล้วเนี่ย <coughs> แต่หนูนานี่มันกิ๋นปูกิ๋นหอยกิ๋นเข้านะ เหยื่อนี่ผมก็บ่แน่ใจ๋ว่ามันจะกิ๋นก่อเนาะ แต่ผมว่ามีตั๋ว มีตั๋วแน่นอน กำนี้นะ มันจะกิ๋นก่อเนาะ บ่แน่เนาะ ต้องลุ้นครับ แดดสุดยอดแห่งความฮ้อนท่านผู้ชม ปั๊ด จะเป๋นลมไปเตื้อไปเตื้อละ ฮ้อนขนาดนักนะครับ เนี่ย ไป ผมใส่หลังต่อไปก่อน ครับท่านผู้ชมครับ หลังสุดท้ายครับ มีตี้ใส่ท่านผู้ชม มันเข้ามันดูด เขาเกี่ยวบ่แล้วแต่ครับ มันบ่ค่อน ฮอยก็บ่มี ไปปะตี้ตะกี้เนาะ นี่สองสามตี้นะครับ ผมไปนะ อันกับ 15 หลังใส่หมดอะ เหลือนี่หกหลังเจ็ดหลังเนี่ย ได้ใส่กี่หลังนี่ ประมาณสักแปดเก้าหลังนะครับ พอละ ครั้งแรกเนาะ ของปี๋นี้ ก็รอลุ้นผ่อก่อนว่ามันจะได้ก่อ ถ้าได้ก็จะโละใส่ ถ้าบ่ได้ก็บ่ใส่เตื้อ รอหื้อเข้าแล้วก่อนครับเนี่ย เข้าเป๋นยังดูดมันแล้วเตื้อ มันบ่ค่อนครับ มันบ่ค่อนแล้วก็ มันยังมีน้ำในนาอยู่ ตี้กิ๋นมันหลาย ผมก็ลองใส่ผ่อก่อน <coughs> เข้า ครับ ประมาณนี้เนาะ ปื๊นบ่คืนบ่ใจ้ครับ รอลุ้นพูกเมื่อเจ๊ากำเดียวครับ พูกเจ๊าปะกั๋นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีต๋อนเจ๊าๆ เนาะ เจ๊านี้ผมก็ปาไปเก็บกับครับ เก็บกับตี้เฮาใส่ไว้ตะวานะ เก็บกับ เก็บดักหนู <laughs> อู้ผิดอู้ถูกเจ๊ามา ไปครับ ไปลุ้นตวยกั๋นเนาะ ว่าจะมีแต้มก่อ ปู๊นน่ะ ใส่ไว้แปดเก้าหลังนะครับ ไป ไปลุ้นตวยกั๋นครับ ไป ท่านผู้ชม ไปลุ้นครับ เก็บมาตะกี้ข้างตางสองหลังบ่ลั่นครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะมีตั๋วก่อ ลองถ่ายไปจ้านะครับ <coughs> ไป ผ่อหลังนี่ลอ ข้างป่านี่ครับ <coughs> เป๋นจะใด เดี๋ยวก่อนเนอะ โอ้ มาละท่านผู้ชม แต้มแรกของปี๋ครับ โอ้ บ่มีฮอยหอ หลังสุด หลังตี้ผมว่าบ่มีฮอยนะครับ มาละท่านผู้ชม มา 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 แต้มแรกของปี๋ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เหมือนกั๋น ไซส์ใหญ่ไซส์งามครับ โอ้ เริ่มฤดูกาลได้แล้วเฮ้ย นี่ หนักตึกกึกท่านผู้ชม อีก๋าของแต๊ครับ ของแต๊ แต้มแรก แต้มแรก หมาน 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 ไป ไปครับ ผ่อหลังต่อไปครับ หมาน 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 มาละแต้มแรก ไปท่านผู้ชม ผ่อหลังต่อไปครับ เป๋นจะใด เป๋นหวัดเน่อ ไอแหม ไอแหมนักหน่อย นะครับ ปุ๊กหน่อยตำนี้ นี่เหลือแหมหลังเดียว ได้หมานๆ มานึ่งแต้มละ แต้มนี้เหรอ เออ แต้มนี้แล้วอะ หลังนี้เหรอ ลุ้นตวยกั๋นเลยครับ เฮ้ย ใส่ไว้ไหนอ่ะ เออ นี่บ่ลั่นครับ เหมือนเดิม เนี่ย ฮอยมันนะครับ หลอดมานี่ โอเค โซนนี่ สี่หลังได้หนึ่งแต้มครับ ไป เดี๋ยวไปผ่อแหมตี้นะครับ ไป มาเถิงละ อันนี้โม่งเก่า ฮอยเก่านะครับ เฮ้อ ใส่ไว้ไหน บนนี่กะ เออ บ่ลั่นครับท่านผู้ชม มันยังเก่า ใส่ไก๋กั๋นขนาดนัก ปุ้นตี้เพ่ตี้ <laughs> ปลานี่ใส่สองหลังครับ <coughs> ไป เออ มันใส่นี่แหมหลังนะ อันนี้ นี่หน้าขุยเก่าครับ เป๋นได ดังปูมุมอ่ะ เฮ้อ ครับลั่น เออ เนี่ยท่านผู้ชม ปาดโธ่ นี่ ฮูเก่าครับ ผมนึกว่ามีตั๋วมาเนี่ย อาดลาดอยู่นี่ครับท่านผู้ชม ของแต๊ ของแต๊ อีกา หมาน หมาน หมานครับ ของแต๊ครับ ของแต๊ <coughs> มาละ มาละ ปี๋นี้ เปิดฤดูกาลได้แล้วครับ เปิดฤดูกาลได้ละ นี่ ปัด ใส่ใหญ่ท่านผู้ชม แต้มตี้สองครับ อีกาของแต๊ สองแต้มละ ไป ไปแหมโม่งครับ <laughs> ใส่ไก๋กั๋นขนาด ครับท่านผู้ชมครับ มาแหมตี้นึ่ง ตี้ตะกี้ หกหลังได้สองแต้มครับ <coughs> อันนี้ปลาเข้า ไป มาลุ้นตวยกั๋นเลย ไปตังนี่ก่อน เริ่มติดกันแล้วเนาะ ตัวเพ่จะมีแต้มหื้อหันก่อ เป๋นจะใด บ่ลั่นครับท่านผู้ชม เออ ปลาเข้านี่มีก่ะ แต่ฮอยมันเตียวอยู่นะครับ ฮอยมันเตียวแต่มันบ่กิ๋น ไป หลังต่อไป <coughs> เหมือนเดิมบ่หรอ เหมือนเดิม มีสองฝั่ง ฝั่งละสามหลังก็หา อันนี้ฝั่งนี้หลังสุดท้ายอยู่หน้าเนี่ย อุบมูบสักตั๋วเต๊อะ ไรพี่ เออ บ่ลั่นฮอ ฮอยหม้อหม้อนี่ฮอเนาะ เฮ้ย ไม่มาครับ ไม่มา ไม่มา ไป เดี๋ยวไปผ่อแหมฝั่งนึ่งครับ ไป ไปผ่อแหมฝั่งนึ่ง ฝั่งนี้ไว้ใส่ไว้สามหลังเหมือนกั๋นก็ห้วย แต่ผมว่า ตี้ขุยน้อยๆ นะครับ หน้าฮูน้อยๆ หน้าฮูขุยน้อยๆ เนาะ <coughs> น่าจะเป๋นหนูต๊องขาวผมว่านี่ เป๋นจะใด เอ้า บ่ออกซ้ำท่านผู้ชม ไม่ออกเลย มีหอตังเพหอ ก็ว่ามันบ่กิ๋น นี่น่าจะหลังสุดท้ายละ หั้น เดี๋ยวก่อนเน่อ เหยื่ออยู่หั้น เออ เนี่ย โห ผมผ่อบ่หัน โอ้โห ท่านผู้ชม ขุยน้อยๆ นี่น่ะ นึกว่ามีตั๋ววะ นี่เหรอ ป๊าดโธ่ ก็นึกว่ามีตั๋วท่านผู้ชม มีกา นี่เหรอ มันยังบ่ตันขุดขุยใหม่ แต่ผมว่านี่ มันอยู่ขุยเก่าอยู่ครับ โอ้ ก๋างตั๋วเลย เออ ไซส์งามนะท่านผู้ชมนี่นะ ไซส์ใหญ่เลยนี่นะ โอ้ นิ้วก้อยอะ หลังสุดท้ายพอดี สามแต้มครับ แม่เจ๊านี่ หมานๆๆ ท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวผมไปสรุปผลงานผ่อเนาะ ครับท่านผู้ชม สรุปผลงานครับ เจ๊านี่ สามแต้มครับ หมานๆๆ หนักตึกกึก ขึ้นบ้านอย่างเสือท่านผู้ชม อีก๋าของแต๊ ของแต๊ครับ ของแต๊ เปิดฤดูกาลอย่างสวยงามครับ นี่ สามแต้ม กับใส่อยู่ 9 10 11 หลังท่านผู้ชม ใส่กับ 11 หลัง กับ 11 หลัง ได้สามแต้ม ของแต๊ เปิดฤดูกาลได้แล้วครับ เริ่มละ ตั้งนี้ไปก็น่าจะใส่หนูแล้วครับ เพราะอันเปิ้นก็เกี่ยวข้าวกั๋นเกือบหมดละ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนักล่าเจียงฮาย เดี๋ยวผมจะปาไปหาอยู่หากิ๋นตังใดเนาะ ครับ สำหรับนักล่าเจียงฮายวันนี้ ขึ้นบ้านอย่างเสือท่านผู้ชม สวัสดีครับ